สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกับน้องแก้มใสใส เกษตรตัวน้อยเดินตามรอยพ่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ ก็ชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มก็จะพาพี่ๆทุกคนมาจับหมูอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้แม่น้องแก้มบ่ได้มานะคะ พี่ๆทุกคนคะ นี่ก็คือคอกแรกที่น้องแก้มเข้ามาจับนะคะ เฮาก็มาลุ้นกันว่านะคะว่าคอกนี้น้องแก้มสิจับได้จักโตนะคะ พี่ๆค่ะ ตอนนี้เฮาก็กำลังย่างเข้าไปทางคอกแล้วนะคะ เฮาก็เอากรงเข้ามาอันหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะ ตอนนี้เฮาก็ถึงคอกหมูแล้วนะคะ เฮาก็รอพี่เจ้าของคอกเพิ่นมาจับให้เฮานะคะ เพราะว่าเฮาบ่สามารถเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เฮาเห็นงัวนะคะ พี่ๆคะ คือโตใหญ่แฮงค่ะ เพิ่นบอกว่าบ่ทันท้องนะคะ ใหญ่ โตใหญ่แฮงค่ะพี่ๆคะ เหมือนกับแม่งัวที่ท้องแล้วนะคะ พ่อน้องแก้มก็ยืนเบิ่งหมูเช็คจำนวนนะคะ ตอนนี้พี่เจ้าของคอกหมูเพิ่นก็ขึ้นไปข้างเทิงเพื่อไปจับลูกหมูนะคะ พี่ๆคะ พ่อน้องแก้มก็สิรอข้างล่างเนาะค่ะ เพราะว่าพี่เพิ่นขึ้นไปเหยียบอยู่ข้างเทิงไม้นะคะ ตอนนี้พ่อน้องแก้มก็กำลังเช็คลูกหมูนะคะ เฮารับรุ่น 3 กิโล 5 ฮอดรุ่น 4 โลนะคะ พี่ๆคะ เฮาก็สิเช็คเบิ่งว่าหมูน่ะมีตุ่มยุงกัดบ่นะคะ พี่ๆคะ ถ้ามีตุ่มยุงกัดเฮาก็ยังจะบ่ทันเอานะคะ เฮาก็จะท่ามันแตกก่อนเนาะค่ะ หมูคอกนี้ก็ เฮาก็กำลังเช็คน้ำหนักนะคะ ว่าตัวใดฮอด เฮาก็เอาใส่เลยนะคะ ตอนนี้เฮาน่าจะได้แล้วประมาณสองตัวนะคะพี่คะ จับก็บ่แม่นง่ายนะคะ กว่าสิจับได้ เฮาก็มานับซอยกันเด้อค่ะ ว่าหมูคอกนี้เฮาได้จักโตนะคะพี่คะ ผู้ใดสนใจขายหมูน้อยให้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะพี่ๆคะ เฮาก็มาลุ้นกันนะคะ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้หมูจักโตนะคะ นี่ก็คือคอกแรกที่น้องแก้มพาพี่ๆมาเบิ่งนะคะ นี่ก็เป็นน้องงัวที่น้องแก้มเว้าให้ฟังนะคะ ว่าน้องเพิ่นโตใหญ่แฮงนะคะ พี่เจ้าของฟาร์มบอกว่างัวแม่นี้นะคะ ยังเป็นงัวแม่สาวอยู่นะคะ พี่ๆคะ น้องเพิ่นก็ยืนแนมแบบบ่ไปไสเลยค่ะ ยืนแบบนิ่งเลยค่ะ พี่ๆคะ มีตัวเดียวในคอกนะคะ เพราะว่าพี่เพิ่นก็ขายออกนำเนาะค่ะ ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งก็กำลังจับหมูนะคะ พี่ๆคะ ตอนนี้เฮาก็จับหมูเสร็จแล้วนะคะ พี่ๆคะ น้องแก้มก็จะเป็นคนซุกรถไปเลยนะคะ พี่ๆคะ ในคลิปนี้น้องแก้มก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจและเข้ามาจับหมูซอยน้องแก้มคอกนี้จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆคะ ในคลิปนี้น้องแก้มก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก้มในคลิปหน้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย